คุณผู้ชมคะวันนี้พาเที่ยว Fukuoka ง่ายๆใน สาม นาทีใช้เงินน้อยมากงบประมาณอยู่ท้ายคลิปเลยต้นที่สนามบินดอนเมืองซื้อน้ำหนักแค่
เริ่ม
สามสิบ กิโลพอดีพอดีเราบินด้วยสายการบินแอร์เอเชียไปกลับหมื่นกว่าถูกมากเราบินตอนห้าทุ่มกว่าไปถึงนู่นก็เช้าพอดี
เรา
Fukuoka อยู่ในภูมิภาคคิวชูถึงก็ล้างหน้าบ้วนปากเข้าห้องน้ำอยู่ที่สนามบินจากนั้นเดินออกไปนิดเดียวขึ้นรถบัสไปสถานีฮากาตะเป็นย่านกลางเมืองเราจะไปแลกตั๋วไปฝากกระเป๋าและเริ่มเที่ยวกันตั้งแต่วันแรกนี่ก็คือรถบัสเข้าสถานีฮากาตะราคาถูกมากคุ้มมากเลยไปถึงสถานีฮากาตะเราซื้อบัตร
อัน เลย ซึ่ง ที่เรา เมื่อ
ไอ ซี card ก่อนตู้มากมายให้เลือกสรรได้เลยหน้าผู้ประสบภัยไปด้วยกันไปแลกตั๋วรถไฟไปยูฟูอินกันพรุ่งนี้ที่สถานีฮากาตะกันก่อนหลังจากนั้นเราก็ไปหาอะไรกินกรุบกริบวันแรกนี้เราจะไปศาลเจ้าดาไซฟุกันก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ช่วยให้เราฉลาดพอไปถึงก็เจอแต่ความน่ารักปุ๊กปิ๊กของเมืองน่ารักตลอดทางที่นี่เหมือนสตรีทฟู้ดของกินฉ่ำมากว่ากันว่าสตาร์บัคที่นี่สวยที่สุดสวยตรงไหนวะนี่เลยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เราหายโง่นั้นเราก็เดินเที่ยวแล้วก็หารถกับการจราจรแออัดต้องยืนตลอดเข้าเมืองมาไม่รอช้าจัดบุฟเฟ่กันไปเลยเอ
ชม วัด พอ และ หลังจาก เมื่อทาง เนื้อ
ห้า ราคาถูกมากแล้วเราก็เข้าที่พักกันนี่คือละแปดร้อยบาทต่อคนเท่านั้นไปหาอะไรกินเที่ยวเจอดองกี้
เดินเอา
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย่านเทนจิน Day สองวันนี้เราจะไปเมืองน่ารักปุ๊กปิ๊กยูฟูอินกันเดินออกมาขึ้นรถเมล์เพื่อไปฮากาตะเหมือนเดิมนี่คือรถไฟวินเทจสายสีแดงที่เราจะนั่งโดยสารไปวันนี้ของขึ้นมากินได้ตามอัธยาศัยวิวไปเรื่อยๆประมาณสองชั่วโมงก็จะถึงเมืองยูฟูอินเมืองนี้แบบชิลๆมินิมอลมินิใจมากทุกอย่างตลอดทางมันหวานอร่อยสุดของทอดอันนี้ห้ามพลาดภาพมาที่
เดิน ซื้อ นั่งชม มาก ตัด
Day สามเลยตอนเช้าเรามาตลาดปลากันก่อนแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆชิลๆเพื่อไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูที่ห้ามพลาดของเมือง Fukuoka
ก็คือ
วัดนันโซอินพรโชคลาภรับทรัพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงวัดนี้ดีที่สุดดีจริงๆเมื่อมูกันเป็นที่เรียบร้อยเรากลับเข้าเมืองวันนี้เราจะช้อปปิ้งอยู่ย่านเทนจินช้อปปิ้งขอแวะมันปูเจ้าดังก่อนมาญี่ปุ่นกี่ครั้งก็ไม่เคยไปชอบแบรนด์เนมย่านเทนจินแบรนด์เนมช่ำๆไปเลยแบรนด์เนมแต่ไม่ได้ช็อปอะไรมากช็อปแต่ของกินล้วนๆชอบพนักงานสตาร์บัคหล่อมากเดินผ่านเจอยากินิคุไลท์ปิ้งย่างสไตล์ฟาสต์ฟู้ดที่เราชอบเลยลองกินของจริงที่ญี่ปุ่นอร่อยเด็ดจริงสุดท้ายเดินทางกลับด้วยสายการบินแอร์เอเชียเหมือนเดิมไป
ขอ เมื่อ ก่อน พลาด ชม แอบ ชอบ
Fukuoka ง่ายนิดเดียว
เด็กที่ออก
ใครมีแผนไป save คลิปนี้ไว้เลย